สวัสดีค่ะ คลิปแรกของหนูวันนี้มาพบกับซ่องน้องผึ้งคือเก่าเด้อค่ะ เมื่อนี้ก็มาซ้อมตามเคยนะคะ ซ้อมเต้นก่อนแล้วก็จะมีซ้อมลำแต่ระหว่างซ้อมลำพวกหนูกับซ้อมเต้นค่ะเพราะว่าบ่ได้มีบทบาทลำ พวกหนูก็เลยเอา เต้นมาก่อนยามว่างจากเต้นจังได้มาซ้อมลำนะคะ ก็เลยสิย่างมาส่องเบิงว่าเพิ่นซ้อมลำไปฮอดไสแล้ว เพราะว่า
มาจาก8ดี28
แกะผู้ชายอยู่ <laughs> เมื่อนี้บ่เต้นก็เมื่อยละ เราจะไปส่องเบิง วับวับแวบแวบ บรรยากาศอยู่โดม ฝนลิ่นค่ะพี่วอ พี่วอสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องผึ้งสิให้เบิ่งบรรยากาศอยู่โดมนะคะ อันนี้เป็นห้องซ้อมอาจารย์นักดนตรี อันนี้เป็นโดมที่พวกหนูซ้อมเต้นนะคะ วันนี้น้องฟ้าใสก็มาแล้ว อันนี้ก็เป็นห้องซ้อมลำนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วน อุ๊ย เจอดาราสาวชาวญี่ปุ่น เจอดาราสาวญี่ปุ่นสวัสดีค่ะ ดังไงเหรอเด้เขาเอิ้นแต่สาวญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่น วันนี้เสื้อผ้าไม่พลิ้วไหวนะคะ เขาเป็นคนไทยแล้ว เมื่อวานมาสไตล์ สาวญี่ปุ่น เมื่อนี้มาแบบเรียบร้อยนะคะ สิพามาเบิงทางในค่ะ
พี่บุญฮักไม่ต้องเราเจ้ามันอ่อนในใจไหน
สิพามาเบิงค่ะ
คำมองทำนายเป็นเรื่องจริงเพราะว่าสิปากกาดำตัวนี้สิพาเมืองให้ตกต่ำประชาชีตัวกำสิหอนหอดดอกทั่วไป
เนเน่แก้มน้องฮักแพงนะคะ
เอามันไปก็ได้เป็นไผก็ดอกเฮา
สาก ผู้ชาย เท้ากำกาดำนะคะ
มันอับอายคนเขา
วันนี้พ่อการชัยมาแล้วนะคะ
ลอยประชา เสียน
ที่วัดก็อยู่ในนี่แม่ลุงก็มาแล้วเด้อค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเป็นเฮือน บ่หวนลุก บ่หวนทำได้ไหมเป็นความจริงออกมาว่า
แก่งพระเอก
นั่นล่ะคอยลืมแล้ว
แก่งลูกน้อย <laughs> ลูกออด
บักกากรรมมันบ่ดีเป็นการที่สิริเมืองบนทลายจมพื้นบุตัว
แก่งนางเอกอยู่พุ่นค่ะ
ขืนยังเอามันไปเมืองเป็นกัน สิตกต่ำ เกิดอาเพศสุกรรมเมืองบ้านบนทลายบุตัว มาเอามันหนีในเปียงที่บนเฮือง
เจ้าไปเสียอย่างหมอหัวที่ใส่เดี๋ยวนี้
หมอคอยไปใส่มานี่
แก่งนางเอกสิพามาเบิ่งพี่ฮอตสวัสดีค่ะ นี่อย่างพอพญาคือได้อยู่พี่
หมอหน แม่ก็หมอหน
พ่อพญาแม่พญาสำรอง
ฉันเป็นหมอโหน
โหนนี่ยังมึงน่ะเนี่ย
โหนต่ำนี่ล่ะ
ยูทูบเบอร์ค่ะ
มันถึงนั่นต้องเอาปากกาดำออกจากบ้านจากเมียไม่ฉะนั้นบ้านเขาสิลงจมได้ไหมพอที่แม่
ความจริงไงคุณเรื่อง
เด็กแม่
ได้ยัง
ว่าจังเดี๋ยวมาบอก เด็กแม่เจ้ารู้ว่าจะสละแม่จังไหนบักกะมันกระลูกเจ้าตัวแม่เจ้าคือบอกคือเมียเสร็จละแม่
เฮ้ยมันต้องเป็นแมว
แม่นยัง
หมา
โอ้ย
เด็กว่าไงฮะสักหน้าว่ากูเป็นหมาเนี่ย
แม่ลุงนะคะสุดยอดเล่นดีแห้ง
เอาละเอาละ
เสียงกำมวลเขาถึงบทบาทนะคะ
เบิ่งดีๆซะก่อนจังไหนมันก็เป็นลูกเฮาตัวละเท่าเลยมันสิดำคือกามันคือสิ เป็นผีจังไหนคอยกะหักมันคือเขาเอาละคุณเจ้ามีธุระยังพากันไปเฮ็ดไปเดี๋ยวคอยจัดการเองไปลูกไป
ละศิลปินหลายล้น มารวมคนอยู่สาวน้อยลำเพิ่นโชจนแอนทาง เสียง
มาขับก็ไม่แฟนฟังได้สนุกนอทั่วหน้าทั้งลุงป้าดอกยาลา
หลากหลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างพ่อดอกน้ำกัน สารพันแนวสี ลองกับแฟน กับคอย
ท่องเหม็นของเฮาค่ะ
ใจเจ้าสะเท้า เด้อน้องพี่
ไปเด็กแม่จะไปโหนต่อ
มันต่ำไป
โหนกระแสบอกโหนกระแส
พี่น้องเอ๋ยพระเมืองเป็นจากไปมาเมืองแห่งโกสัมพีพิมพิสารองค์ราชาเป็นมาบ้านหมดแล้วพระธิดาเจ็บเจ้าเจ็บตั้งอยู่น้ำพอยังบ่มีกุศลต้องรวมพองกาย
พี่ฮอตบอกว่าย่อย่อย่อ สรุปแล้ว3-4กล่องค่ะตอนนี้
กับนักแต่ละวันเรื่องลา องค์ราชาพ่อบาทพ่อเมืองเมืองหงผู้บังเอ๋ยเชิญเสด็จมาปลุกใส่รถสาบเดี๋ยวเดียวให้คนได้รับฟังเชิญผู้ข่า
ใช่ไหมใช่ แม่จำได้แล้ว
ละพิมพิสารเธอไทยพญาใหญ่โกสัมพี เป็นไม้มาลัย มีเดมี สอน มีผู้สาวคอยอ้อนเก็บพนังเก็บทางพอ หาเพื่อเคยยังบ่ได้มาเป็นเสื้อดอกบอแล้ว แล้วมันเท่าแก่แล้วจักสิอยู่ถึงวันใด
พอพญาเฮานะคะ
พระธิดา ยังเฮา ไหว
พ่อพญา อันนี้พ่อพญาล่องค่ะ
เหตุการณ์บ้านเมืองเฮาตอนนี้ วุ่นวายเสียเหลือเกิน
สิเล่นคู่กับหนู
เห็นแต่ในข่าวในเฟซในทีวีนะ ดึงระเบิดยิ่งระเบิดขากันสนั่นหวั่นไหว
ฉากนี้พ่อกานต์ชัยจะออกด้วยนะคะ
ท่านอำมาตย์ท่านเสนา ตอนนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเฮาเป็นจังไดแน่สงบดีบ่
ถ่ายได้เด้อค่ะ
ตอนนี้ยังสงบดีอยู่พระเจ้าค่ะสิมียิงถล่มแน่จักหน่อยช่วงนี้
เพราะว่าช่องสี่ห้าช่องก็กำลังถ่ายอยู่นะคะ
เบิ่งกันดีๆเด้อ
เอาอีหล่าน้อยของแม่
ลูกพ่อเอ้ย
คือบ่มีไผอุ้มลูกมา
ฟังพ่อตะลูกหลานเก็บที่ดาให้ฟังพอ ย่ำในโนสิพ่อชายเบาๆสู่ขอ ไงเป็นสาวเพิ่นก็นอบ่มีคู่เทียมกาย คือบ่มีองค์ไส้ต่างเมืองมาเบา มาสู่ขอเอาเจ้าเจ็ดธิดาไปสอนก่อน เบิ่งซุ้มลูกบ่เดือดร้อนเรื่องเงินเข้าขาดอยู่พ่อสบลูกเอ้ย
โอ้น้อ พอนะเออ ลาลูกทั้งเจ็บบ่ทันใดมีไผเอ้ยมาเกี่ยวกัน เป็นสาวนา
พ่อคือหยิกคิ้วใส่ลูก
บ่ผู้ห่างสายมาเกี่ยวหากบ่มี
พ่อคือหยิกคิ้วใส่ลูก
เพิ่งจะนั่งวาลีอยู่น้ำพอว่าพันความ
ระวังใดดิ
ความบ่พอตรงตา ขาดผู้ชายมาทันสอนบ่สะอ่อนเอ้ยเลยพอ ลูก
พ่อกานต์ชัยเราสะออนเสียงลูกสาวเรา
เสด็จพ่อเพคะ พ่อและลูกนี่มีน้ำเสด็จพ่อกับมีความสุขดีแล้วนะเพคะ
เดี๋ยวน้องผึ้งขออนุญาต
ว่าต้องมีชายใดมาเป็นครูข้องก็ได้ดอกเพคะเสด็จพ่อไม่ว่าจ้าเนาะ
จบคลิปก่อนนะคะ 8 นาทีแล้ว เดี๋ยวน้องผึ้งสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะคะ แม่นจ้า บ๊ายบายค่ะ